เมื่ออุปกรณ์หมวกกันหัวหนูน็อกหรือเฮดการ์ดถูกนำมาสวมใส่ให้กับน้องๆที่พิการซ้ำซ้อนเหล่านี้ ต่างสร้างรอยยิ้มและความอุ่นใจให้กับเด็กๆและผู้ปกครองทันที เพราะมีคุณสมบัติช่วยลดผลกระทบที่เกิดจากการกระแทก หรืออุบัติเหตุที่อาจส่งผลให้มีอาการบาดเจ็บบริเวณศีรษะ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากสำหรับผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บ แล้วก็ มันก็ ทำให้เขามีกิจกรรมอื่นๆ ได้มากขึ้นนะคะ
เจ้าของโครงการหมวกกันหัวหนูน็อกบอกว่า ความคิดนี้ได้ริเริ่มจากการที่ตนเองมีลูก และมักจะได้รับบาดเจ็บจากการเล่นซุกซนตามประสาเด็ก จึงได้มีการไปหาซื้อหมวกกันน็อกมาให้ใส่ พร้อมเล็งเห็นว่าเด็กด้อยโอกาสตามสถานสงเคราะห์ต่างๆ น่าจะมีความต้องการหมวกดังกล่าวด้วยเช่นกัน
ผมก็เลยว่าคิดว่าตัวนี้เนี่ยโอเค น่าที่จะไปให้กับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่มีคนดูแลเหมือนลูกของผม
ขณะเดียวกันได้เสนอโครงการส่งต่อให้เทใจ .com เพื่อเผยแพร่และหาผู้ที่ต้องการช่วยเหลือเด็กๆเหล่านี้ด้วย หมวกกันหัวหนูน็อกเป็นหนึ่งในโครงการที่ระดมทุนผ่านเทใจ .com จะถูกนำไปมอบให้กับบ้านเด็กอ่อนต่างๆ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันการบาดเจ็บจากเด็กเล็ก และเด็กพิการที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ ด้านคุณสิรินาถต่อวิริยะเลิศชัย ตัวแทนโครงการเทใจ .com บอกว่าการส่งต่อเรื่องราวดีๆดังกล่าว เกิดขึ้นจากการสำรวจปี 2011 พบว่าคนไทยเป็นประเทศที่มีการบริจาคมากเป็นอันดับ 9 ของโลก แต่ยังขาดการประชาสัมพันธ์และแนวร่วม
คุณมีไอเดียเลยว่าอยากจะผลิต หรือว่าอยากจะทำโครงการดีๆให้อย่างเงี้ยค่ะก็ส่งโครงการตั้งแต่ส่งโครงการเข้ามาเลยค่ะเราจะได้ทำหน้าที่เชื่อมโยง คุณกับมูลนิธิคุณกับ ผู้ให้คนอื่นๆให้เข้ามาบริจาคหรืออีกส่วนหนึ่งที่แบบสามารถทำได้ค่ะก็คือสามารถเข้ามาบริจาคผ่านเว็บเทใจ .com ได้ค่ะ
นอกจากโครงการหมวกกันหัวหนูน็อกแล้ว เทใจ .com ยังสร้างสรรค์ในการเป็นตัวกลางเพื่อระดมทุนให้กับโครงการเพื่อสังคม ผ่านสื่อออนไลน์และโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามผู้ที่สนใจ สามารถเข้าร่วมโครงการต่างๆในมูลนิธิ โดยสามารถติดต่อและดูรายละเอียดได้ที่ www.tejai.com หรือโทร 02 938 2636 เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม ดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพ ปวีณารัตนญาติรายงาน